สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายวันนี้กลับมาพบพ่อพี่เก่าเนาะอยู่ในหัวในสวนในเฮ้าเก่าเนาะวันนี้สิพาพี่น้องปองป่ายมาสมเทียบเบพังผักเนาะผักทีตัดใส่กระตาสั่งเป็นกิโลกับผักทีไปแพกเนาะมันที่เป็นหัวน้อยหัวใหญ่นั่นแหละมาเบิงน้ำกันเลยนล้วมาเบิงน้ำกันเนาะ พักหกหัวนี่หัวนี้ตัดตัดออกเน,น้อยตัดแต่ว่าไปแพ็กบ่ได้เนาะสองหัวนี่พอแพกแล้วทุกอย่างจะแตกขนาดสี่หัวนี่มันพักตัดที่เป็นแพ็กได้เนาะพอแพกแล้วมันจะทุกอย่างบา่แตกเนาะอันนี้ตัดสมเทียบให้เบิ่งซืออเนาะประมาณขนาดน้อยขนาดใหญ่ัำได้สังเกตบวงหอยปักตัดเนาะพ่อไหมพี่เนาะหัเทียวตัดตัวนี้มันจะตัดออกหน่อยบ่ เกดๆกันเลนนนยจะต,ตัดดอกลายไปมันก็เลือดเท่านี้เนาะแล้วเบิ่งน้ำหนันนกถ้าไปแพกน้ำหนักอยู่ให้สองขีดขึ้นไปเนาะบ่ให้หลุดสองขีดเนาะสองห่ขีดเนาะ มาไปแพ็กได้เนาะสีหัวนี้แต่สองหัวนี้ไปแพกบ่แด้แพกแล้วงองยางจะแตกนเนาะเราจะตัดใส่ทุงย่างตัวนี้ตัดสร้างเป็นกิโลเนาะเต็มกระตานี่มันก็ผักอยู่ประมาณแปดแปดโลบายเนาะรวมพวกแต่กระตาพอดีเป็นสิบโลบายสิบโลลายสองขีดสามขีดสองหัวนี้ไปแพ็กบ่ได้เนาะเอามาสมเทียบให้เบิ่งขนาดของผักแต่น้ำหนัก